มังกร สัตว์เทพที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งฟ้าและดิน ตำนานโบราณของจีนมีความเชื่อว่ามังกรมีลักษณะที่มาจากสัตว์หลาย ๆ ชนิดผสมผสานกัน ลักษณะลำตัวยาวเหมือนงู มีเขี้ยวขนาดใหญ่หนึ่งคู่อยู่ที่บริเวณขากรรไกร ด้านบนมีหนวดยาวลักษณะเหมือนกับไม้เลื้อย และมีแผงคอเหมือนกับของสิงโต มีเกล็ดทั่วทั้งบริเวณลำตัว ลักษณะเขาเหมือนกวาง ตามหลังและหางมีหนามยาวและสั้นสลับกัน มีขาสี่ขาและกรงเล็บ เกล็ดของมังกรจีนมีตั้งแต่สีเขียวเข้มจนถึงสีทอง และยังเชื่อว่าเลือดของมังกรเมื่อไหลแทรกซึมลงไปในพื้นดินจะกลายสภาพเป็นอำพัน ตามประเพณีจีนการบูชาเทพมังกรเป็นสิ่งที่คนจีนทำเพื่อขอโชคลาภและความเป็นสิริมงคล เพราะมังกรเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ คุณธรรม และความดี มังกรยังสามารถบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ความเชื่อเรื่องมังกรยังมีหลายรูปแบบ แต่ก็มีความหมายเช่นกัน วิธีการไหว้เทพเจ้ามังกร หนึ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ สอง ไหว้ด้วยดอกไม้ธูปเทียน ขนมบัวลอยแบบจีน น้ำส้ม ไข่ต้มไม่เจาะจงจำนวน แต่จะนับเป็นเลขคู่ที่สี่หารลงตัว เช่น สี่ แปด สิบหก ยี่สิบ ซึ่งเลขมงคลอย่างแปดมีความหมายว่ารวย คนส่วนใหญ่จึงนิยมไหว้ด้วยส้มแปดใบและใช้ธูปสามดอกหรือห้าดอก และชุดกระดาษเงินกระดาษทอง สาม ทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์และวางไว้ที่โต๊ะเพื่อเตรียมรับโชคจากเทพมังกร สี่ นำของไหว้มารับประทานเพื่อเป็นสิริมงคลหลังจากไหว้เสร็จ เนื่องจากปีนี้เป็นปีมังกร เรา Ansuzlet จึงได้จัดสร้างกำไลมหามงคล รวยไม่หยุดขึ้น โดยนำศาสตร์ความเชื่อจากจีนและไทยมาผสมผสานกันอย่างลงตัว โดยอิงจากความเป็นสิริมงคลจากสิ่งของและสัตว์มงคลตามความเชื่อของจีน และได้ทำพิธีมหามงคลเพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์จากวัดดังอีกด้วย โดยจัดสร้างขึ้นแค่เพียง เก้าสิบเก้า เส้นเท่านั้น ใครอยากรวย อยากปัง อยากดัง อยากเด่น พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด ช้าหมดอดนะ